โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ช่างโย Channel นะครับ วันนี้ก็จะมีนี่นะครับ เป็น timer switch นะครับ 100 โวลต์ถึง 240 โวลต์ AC นะครับ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์นะครับ common นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล TB118NE 7นะครับ ตัวนี้เป็น thermo switch นะครับ คือปิดเปิดไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ เป็นของไฟ AC นะครับ ตัวนี้พอดีลูกค้า จะทำโปรเจกต์เปิดไฟอัตโนมัติครับ ปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับ ก็รูปร่างหน้าตานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปติดนะครับ แล้วก็ เซตเวลาให้ดู ซึ่งตัวนี้ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ในตัวนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีแบตเตอรี่ในตัว มีแบตเตอรี่ในตัวมันดียังไงรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาไฟดับนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลา เราไม่ต้องไปเซตใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไอ้สีนี่ครับ สีแดงๆก็คือ on นะครับ on สี ขาวก็คือ off นะครับ นี่ก็จะมีลายนะครับ มีลายนี่ ลาย1ลาย2นะครับ นี่ load อันนี้ power นะครับ ก็จะมีจุดเข้า แล้วก็มีจุดยึดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งแล้วก็สอนวิธีการเซตให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานง่ายครับ ตัวนี้ครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย มี cover ติดนะครับ มี cover ติด แล้วก็มีตัวนี้เราก็จะเป็นระบบ manual ได้ เดี๋ยวยังไงจะไปอธิบายตอนที่ติดตั้งเสร็จอีกที อันนี้ก็จะมี แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวส่วนแบตเตอรี่เดี๋ยวผมจะ แกะให้ดูว่ามันเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับ มันก็จะเป็นเนี่ยครับ ฝาปิดหรือว่า cover ปิด เราก็ใช้อะไรดันตัวนี้นะครับ มันก็จะเด้งออกมาเลยนะครับ นี่แบตเตอรี่เราเขายังไม่ได้เสียบนะครับ ก่อนใช้งานเราอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเสียบ มันก็จะมี connect นะครับ เห็นไหมอยู่ข้างในเราก็เสียบก่อน อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เสียบมันก็ นาฬิกาตัวนี้มันก็จะไม่มีแบตเตอรี่นะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเสียบอีกทีก็ตอนที่ติดตั้งนะครับ ก็ ติดตั้งให้แล้วก็จะสอนการเซตนะครับ เวลาปิดเปิดนะครับ ว่าทำกันยังไงนะครับ ปักหมุดยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ โอเคครับ ติดตั้งแล้วนะครับ นี่ใส่แบตเตอรี่แล้วนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็เจ็บนะครับ ถ้าเกิดไฟดับเราไม่ต้องมาเซตนาฬิกาใหม่นะครับ แล้วก็ นี่ใส่ตัวฝาปิดนะครับ ก็คือไฟดับเราไม่ต้องมาเซตเวลาใหม่นะครับ ทีนี้การตั้งเวลานะครับ นี่ก็น่าจะประมาณ นี่ครับ จะบ่ายโมงนะครับ นี่ตัวนี้ก็หมุนได้ นะครับ เราก็ตั้งประมาณบ่ายโมง หมุนไปเลย นะครับ เนี่ย เป็นเวลานะครับ เป็นเวลา อันนี้ก็คือเวลานาฬิกาเวลาจริงนะครับ ส่วนเราจะให้มัน on ตอนไหนนะครับ ก็คือผมจะให้มัน on เหมือนเวลานี้นะครับ ก็ประมาณ เกือบทุ่มนะครับ อ้าวร่วง เกือบทุ่มเหมือนกันนะครับ ก็ ประมาณ 19 แล้วก็2ขีด นี่ครับ 19 ก็สองขีดให้มันติดพร้อมกัน นี่ครับ อันนี้ก็คือ on นะครับ พอตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเดินมาถึง นี่ครับลูกศรสามเหลี่ยมไฟมันก็จะติด ทีนี้เราจะให้มัน off เวลาไหนนะครับ แต่ว่าจะไม่ off เท่านี้ อันนี้ก็น่าจะ off ประมาณเวลา สักตี 5นะครับ เอา6 โมงนะครับ ตี 5 ครึ่ง 6 โมงประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บนะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ พอตัวนี้มันเดินมาถึงนี้สามเหลี่ยมตัวนี้สีแดงเดินมาถึงสามเหลี่ยมนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ มันก็จะหมุนปื๊ดมันก็จะ หมุนจากตัวนี้ เลื่อนมาวืดมาถึงสีขาวปุ๊บไฟก็จะดับนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ manual ได้เราก็จะ on ถ้าเกิดเรา on เราก็ต้องให้ขีดตรงนี้มาอยู่ตำแหน่ง on นะครับแต่ off นี่ก็คือตำแหน่ง off แต่ถ้าเกิดมันนาฬิกามันทำงานเองตัวนี้มันก็จะ ปิดเปิดเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ